และสาวลำตะคองยังคอยอาย รถกายทาง โกบสอง และพี่ชายเอ๋ยเคยกินข้าวห่วมน้อง มองเที่ยวน้ำอยู่ฝั่งทาง ละอายไปหักห่าง สร้างบ่อแน่ แม่นอคนนะ สร้างบ่สนสีแนมนำฝั่งลำตะคองจวน น้องเมื่อคอย อยู่เด้อ
หรือที่แกงลืมทางไทยแม่หรือที่แกงลืมทางไทยแม่ระนานแค่แม่ได้เคยน้องบ่นอนตัวจอจอห้อยแต่มองทางตัวจอจอห้อยแต่มองทางรักเขาใจฟังทางห้อยจองมองสายตากับตะกอนแดดอ่อนพี่ใจให้มันเคยอ่อนอ่อนแล้วบ่อายหักน้อง เราน้ำกัน วันจันทร์ก็บ่แน่นมาเยี่ยมใจพาทางข่าวสาวลำตะคองคิดฮอดอายแม่แม่คอยมองสงสารสาวลำตะคองอยากมาเลยมาจอดใจมันเคยอากาศบ้านเราน้องก็เตรียมไว้รอเหนื่อยก็พอมีพี่พันพี่เอ๋ยอายทำเป็นเป็นคนที่คุ้นเคยจะมีสาวคอยก็เคยเอาไว้แนบมองจึงบอกมาทาง ได้มาอีสลันตะคองเคยไอแดงน้ำมันแอนน้ำตามาใหญ่ๆละอายผู้เดียวกันละเดียวมาจอดพักคุยกันคนจะกี่วันมันแต่นั่งบ่มีอาย ใจ แต่แนมขอทางอา
ขอบคุณค่ะ
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยกับสมุนสมุนไพรอิงออนนะครับผู้ใดสนจิตสนใจยกมือได้พี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวสาวสวยของเราจะยังหาพี่หาน้องเนาะนะครับหนึ่งชุดปกติแล้วราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้เหลือเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ครับครับ
ห้าสิบคนห้าสิบท่านเท่านั้นที่จะได้ไปนะครับกับเครื่องดื่มสมเหมือนไป เอออ่ะคอยแจกเนาะนะครับส่วนสบู่สมุนไพรอิงออนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งพี่น้องห้าสิบท่านเท่านั้นที่จะได้ไปช่วงนี้นะครับถึงเวลาแล้วนะครับรบกวนเวลาคณะกรรมการเพิ่นโดนแล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรพิธีการบนเวทีและทางคณะกรรมการผู้จัดงานอีกครั้งหนึ่งครับ
แน่นครับ คือวิ่นไฟเดี๋ยวน้อยยางจากมาพี่น้องเลย
แม่ไปเดี๋ยวนี้เลยคันบ่ซั่นนางสิเขาแต่งหน้าก่อนแม่ไปทางนี้
เอาด้านหน้านั่งลงนะครับด้านหน้าบอยนั่งลงบอย
แม่ไปนี่
<laughs> กราบสวัสดีครับสวัสดี
ไปเลยแม่เดี๋ยวอีหลาสิแต่งหน้าก่อน
พ่อแม่พี่น้อง ชาวเทศบาลตำบลนาเฟืองพี่น้องบ้านใกล้เคียงเรือนเคียงขอเสียงให้จังหวัดบึงกาฬแน่
สบายดีพี่น้อง
และ
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไว้อุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ วันนี้หลั่งไหล ผมขอ ฝากน้ำคำมอดไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ อยู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร พระคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมได้มา ขอองค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอ อยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมได้ มา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง
อ่ะอีกหนึ่งเพลงนะครับขออนุญาตท่านกรรมการด้วยนะครับอีกหนึ่งเพลงนี้น้องอุ๋งอิงนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับตอนนี้เครื่องดื่มสมโอทียังแจกไม่หมดเพราะว่าพี่น้องบลุก
โดยเฉพาะลูก เออ
นะครับเออพี่น้องบลุกบอกพวกมานั่นลูกจักบาทนะพี่น้องนั่นลูกจักบาทนะครับแล้วเราที่อยู่รอบๆยังไปเอานะพี่น้องแจกฟรีนะครับแจกฟรีได้พี่น้อง
เพื่อนบ่เข้าใจ แจกฟรีครับท่าน
แจกฟรี
เราเข้าใจว่าขายไม่ได้ขายนะครับ
แจกฟรีนะครับแจกฟรีเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับลุกขึ้นได้หน่อยนะครับแล้วพี่น้องเขายังเขามารับออเดอร์นะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีและสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับจากผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออนวันนี้เรามาเช่นเคยนะครับหนึ่งก้อนอยู่ที่ราคาสามสิบแปดถึงสี่สิบบาท
มีแค่ให้แจกฟรี ครับ อืม
สามก้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทบวกอีกสามก้อนเล็กเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้ห้าสิบท่านเท่านั้นที่จะได้ไปเดี๋ยวพนักงานยังไปหาพี่หาน้องนะครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ครับ
ส่วนบนเวทีเอาวันอิงเข้ามาแจกให้พี่น้องนะครับกับสบู่สมุนไพรอิงออนสบู่สมุนไพรแท้เออว่าสีหอมสักไหนห้าสิบท่านเท่านั้นที่จะได้ไปเดี๋ยวพนักงานยางหาพี่หาน้องเดี๋ยวนำมโม่ยางเนาะเอาเรามาแจกกันเอา มิกเสียงต่อพี่น้องครับ
แจกฟรีแจกฟรีห้าสิบท่าน
แจกฟรีบนเวที